ทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่มีสารภาพเป็นนักโทษเด็ดขาดชายประวัติศาสตร์ในประเทศไทยจะได้บันทึกเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะมีอำนาจเพียงไหนหากการกระทำผิดก็ต้องถูกลงโทษไปตามเนื้อหา เรื่องการได้รับพระราชทานอภัยโทษของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามและขอให้ผมพูดเรื่องนี้ผมอยากจะค่อยๆเล่าอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆฟังอย่ารีบร้อนสลัดความมีอคติส่วนตัวทิ้งไปซะก่อนอย่าไปเสียใจว่าทำไมความยุติธรรมถึงไม่ยุติธรรมอย่างนี้โน่นนี่นั่นนิ่งๆแล้วคิดวิเคราะห์ตามผมมาย้อนกลับไปเมื่อการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีในการชุมนุมที่สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองได้ชุมนุมต่อต้านเพื่อต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนิรโทษกรรมให้กับนายทักษิณชินวัตรอย่างต่อเนื่องเพียงเพื่อเรียกร้องให้นายทักษิณและพวกตอนนั้นสู้ให้นายทักษิณและพวกยอมรับเคารพกระบวนการและการลงโทษจากการตัดสินของกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลซึ่งกระทำภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต่อมายังมีเหตุการณ์ที่ทำให้การชุมนุมของพันธมิตรเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต้องชุมนุมต่อเนื่องเพื่อทำหน้าที่ต่อต้านรัฐบาลพรรคพลังประชาชนที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนั้นได้ทุจริตการเลือกตั้งอันเป็นเรื่องที่มีความร้ายแรงเพราะเป็นการได้อำนาจมาโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 2550 จนเป็นเหตุให้เกิดการยุบพรรคในเวลาต่อมาในวันที่ 2 ธันวาคม 2551 รวมเวลาชุมนุมต่อเนื่องถึง 193 วันในระหว่างการชุมนุมวันที่ 7 ตุลาคม 2551 รัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีได้ใช้ระเบิดแก๊สน้ำตายิงตรงใส่ผู้ชุมนุมมีผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตไปทันทีทันใดคือนางสาวอังคณาระดับปัญญาวุฒิหรือน้องโบและมีผู้ชุมนุมที่ถูกระเบิดจนเสียชีวิตในการชุมนุมอีกคนคือพันตำรวจโทเมธีชาติมนตรีอีกทั้งยังมีผู้เสียชีวิตหลังเหตุการณ์จากการถูกระเบิดแก๊สน้ำตายิงใส่ที่ศีรษะวันนั้นคือนางรุ่งทิวาธาตุนิยมยังไม่นับกับผู้พิการแขนขาขาดบาดเจ็บอีกจำนวนมากจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครที่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือข้าราชการในขณะนั้นได้รับโทษทางอาญาอีกทั้งอัยการก็ยังไม่อุทธรณ์คดีความเพื่อความเป็นธรรมของผู้ชุมนุมด้วยหลังจากนั้นผู้ชุมนุมเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกเนื่องจากถูกทำร้ายด้วยการถูกขว้างระเบิด M79 ตลอดการชุมนุมใจกลางพระนครเช่นนายเจนกฤษกัดสาครนายยุทธพงษ์เสมอภาคนางสาวกมลวรรณหมื่นหนูและนายรณชัยชัยศรีเป็นต้นมีผู้บาดเจ็บอีก625 คนจวบถึงปัจจุบันยังไม่สามารถจับคนร้ายมาลงโทษเพื่อความเป็นธรรมกับผู้ชุมนุมได้เช่นกันต้นทุนการทำอารยะขัดขืนด้วยการชุมนุมที่แลกมาเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมได้เดินหน้าต่อไปนั้นได้ทำให้แกนนำพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยหลายคนต้องโทษจำคุกไปแล้วหลายส่วนหลายคนต้องชดใช้ค่าเสียหายจน จะต้องล้มละลายอีกทั้งยังมีผู้ชุมนุมต้องโทษจำคุกอีกจำนวนมากแต่ผู้ชุมนุมคือพวกเรายังไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากคดีที่รัฐบาลทำร้ายผู้ชุมนุมจนเสียชีวิตตลอดมาถึงกระนั้นก็ตามท่านผู้ชมครับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ไม่เคยเรียกร้องการนิรโทษกรรมอีกทั้งได้คัดค้านการนิรโทษกรรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกด้วยทั้งที่กระบวนการนิรโทษกรรมเหล่านั้นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและผู้ชุมนุมจะได้ประโยชน์ส่วนตนในคดีการชุมนุมอย่างแน่นอนแต่การจากที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต้องเสียสละตัวเองในการชุมนุมอย่างยาวนานและมีคดีความมากมายเพื่อคัดค้านการนิรโทษกรรมสุดซอยก็เพื่อไม่ให้เป็นเหตุอ้างในการนิรโทษกรรมให้กับนายทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวเพราะก่อนหน้านี้ทักษิณชินวัตรนอกจากไม่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมแล้วยังโจมตีกระบวนการยุติธรรมและศาลที่กระทำภายใต้พระปรมาภิไธยในประเทศและต่างประเทศทำให้เกิดการแบ่งแยกประชาชนทำลายหลักนิติรัฐและนิติธรรมของประเทศต้องเสียหายไปอีกด้วยแม้แต่วันนี้กระบวนการดำเนินคดีกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการชุมนุมที่สนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิก็ยังเดินหน้าไต่สวนและกำลังจะเดินเข้าไปสู่การตัดสินโดยคำพิพากษาของศาลในปลายปี 2566 นี้พวกเราที่เป็นประชาชนไม่เคยได้รับอำนาจหรือผลประโยชน์ใดๆจากการชุมนุมเลยจนกระทั่งวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี้ยหลังจากได้หลบหนีคำตัดสินของศาลไปเป็นเวลา 15 ปีทักษิณชินวัตรได้กลับมาประเทศไทยและเข้ารับโทษตามคำพิพากษาของศาลภายใต้พระปรมาภิไธยรวมทั้งสิ้น 8 ปีแม้อาจจะมีข้อสงสัยสังคมว่าการต้องโทษจำคุกของนักโทษชายทักษิณที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์อย่างถูกต้องหรือไม่แต่อย่างน้อยแสดงว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรได้ยอมรับกระบวนการโทษตามคำพิพากษาของศาลภายใต้พระปรมาภิไธยแล้วต่อมาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ได้มีประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาว่าวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นักโทษเด็ดขาดทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอภัยโทษลดโทษจาก 8 ปีหรือ 1 ปีโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการได้มีครอบครัวและผู้ชุมนุมผู้เสียสละจำนวนมากเกิดความสงสัยไม่แน่ใจว่าการเคลื่อนไหวต่อสู้เสียสละที่ผ่านมาของประชาชนที่เคยชุมนุมร่วมกับแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและการต่อสู้เพื่อหลักนิติรัฐและนิติธรรมของประชาชนนั้นมันสูญเปล่าไปหรือเปล่าเพราะถ้าจะเกิดมีใครเกิดข้อสงสัยดังกล่าวก็ต้องเป็นคนที่เคยเสียสละในการต่อสู้กับระบอบทักษิณที่ผ่านมานั่นคือแกนนำและผู้เข้าร่วมชุมนุมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าหลายคนรู้สึกสงสัยบางรายผิดหวังเช่นกันเพราะยังไม่ได้พิจารณาเหตุการณ์และถ้อยคำระหว่างบรรทัดในราชกิจจานุเบกษาในการลดโทษครั้งนี้เพราะการที่เอาทักษิณชินวัตรกลับมานั้นผมได้เรียนเล่าให้ฟังแล้วถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังในรายการอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นข้อตกลงกันทักษิณต้องกลับมาวันที่ 22 มายอมรับโทษอย่างโดยดีสวสายพลเอกประยุทธ์ก็จะลงคะแนนเสียงให้กับนายเศรษฐาทวีสินให้ได้เป็นนายกทั้งหมดนี้เป็นการตกลงทางการเมืองจะเรียกว่าดีลลับก็ได้ไม่เป็นไรพอลงมาปั๊บก็ไปที่ศาลฎีกาเพื่อ รับฟังคำพิพากษาเสร็จแล้วก็มีใบนักโทษเด็ดขาดออกมาให้ทันทีเลยเหมือนกับเตรียมไว้ล่วงหน้าเพราะปกติธรรมดาแล้วใบนักโทษเด็ดขาดนั้นจะออกประมาณ30วันหลังจากได้รับฟังคำพิพากษาแล้วแล้วทักษิณชินวัตรก็เดินก้าวเท้าเข้าคุกอยู่14ชั่วโมงแล้วก็ใช้ช่องว่างของระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าสามารถจะออกไปรักษาตัวได้ถ้าหากหมอยืนยันว่าต้องไปโดยเร็วเพราะไม่งั้นแล้วจะเสียถึงแก่ชีวิตเอาละเรามาดูถ้อยคำระหว่างบรรทัดในราชกิจจานุเบกษาในการลดโทษครั้งนี้ประการแรกภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแม้ว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 179 จะบัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นพระราชอำนาจในทางพระมหากรุณาธิคุณก็จริงแต่การลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลถือว่าเป็นกระบวนการตามกฎหมายสืบเนื่องจากหลักประมุขของรัฐไม่ต้องรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินนั่นคือ The King can do no wrong ซึ่งมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์จะทรงใช้พระราชอำนาจได้ต่อเมื่อมีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขึ้นไปเท่านั้นจึงทำให้พระราชอำนาจพระองค์นั้นทรงอยู่เหนือทางการเมืองดังนั้นพระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษโดยพระองค์เองต้องมีความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ทูลเกล้าเสนอและมีผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการต้องเป็นนายกรัฐมนตรีจึงจะมีผลตามกฎหมายความรับผิดรับชอบจึงย่อมเป็นเรื่องของผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่นเองประการที่2การประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเฉพาะรายต้องเป็นกรณีได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษเท่านั้นหากไม่มีการพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษย่อมไม่สามารถทราบเนื้อหาคำขอการพระราชทานอภัยโทษได้ดังนั้นเมื่อมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาย่อมทำให้ถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เผยแพร่ไว้ตลอดกาลชั่วนิรันดรยกเลิกไม่ได้เนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาในวันที่1กันยายน2566ได้ประกาศลงเผยแพร่ด้วยคำนำหน้าชื่อสังเกตว่าหาว่านักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรพร้อมกับสรุปความผิดคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง3คดีได้แก่ความผิดต่อหน้าที่ราชการ2คดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม1คดีทำให้ได้ทราบเนื้อความที่ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมซึ่งจะระบุตอนท้ายของย่อหน้าแรกว่าเมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาข้อความดังกล่าวท่านผู้ชมครับมีความสำคัญแบ่งแยกคือเหตุที่เดินทางมารับโทษตามคำพิพากษาเพราะ 1. ทักษิณเคารพในกระบวนการยุติธรรมแล้ว 2. ยอมรับผิดในการกระทำ 3. มีความสำนึกในความผิดโดยศาลพิพากษาจำคุกรวมกันแล้ว8ปีข้อความทั้ง3ประการนั้นที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานั้นเป็นบันทึกยืนยันทางประวัติศาสตร์ถึงที่สุดว่าเป้าหมายการต่อสู้เสียสละของพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยเมื่อ15 ปีก่อนเป็นสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนแล้วไม่มีใครกลั่นแกล้งหรืออยุติธรรมต่อนักโทษชายเด็ดขาด ทักษิณชินวัตรทั้งสิ้นและเป็นผลทำให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกของประชาชนในสีเสื้อในเรื่องความอยุติธรรมที่นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรอ้างมาโดยตลอดย่อมก็ต้องสิ้นสุดด้วยคำสารภาพของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรในการขอพระราชทานโทษครั้งนี้ที่ข้อสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ในประเทศไทยจะได้บันทึกเอาไว้ว่าทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่มีสารภาพเป็นนักโทษเด็ดขาดชายซึ่งหมายมีความสำคัญว่าไม่ว่าคุณจะมีอำนาจเพียงไหนหากการกระทำผิดก็ต้องถูกลงโทษไปตามเนื้อหาของการอธิบายคำขอการขอพระราชทานอภัยโทษที่เป็นประวัติศาสตร์ถูกบันทึกในราชกิจจานุเบกษาเพราะผู้เร่งรีบเสนอรับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและเราก็ไม่อาจจะไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้โดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีผู้รับสนองพระบรมราชโองการเพราะอาจจะไม่มีข้อความที่จะทำให้เกิดมลทินกับนายทักษิณชินวัตรได้ประการที่3นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้ทูลเกล้าถึงเหตุผลในการขอพระราชทานโทษแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนแรกทูลเกล้าอธิบายเรื่องคุณงามความดีที่ตัวเองได้เคยทำในฐานะนายกรัฐมนตรีในปรากฏในประกาศในราชกิจจานุเบกษาเขียนว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนและมีความจงรักภักดีสถาบันกษัตริย์ส่วนที่2ได้ทูลเกล้าอธิบายถึงความจำเป็นที่ขอพระราชทานโทษในราชกิจจานุเบกษาว่าขณะนี้มีอายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้าไปรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านผู้ชมครับสำหรับคุณงามความดีที่ทูลเกล้ามานั้นมีความจริงที่ผ่านผลการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาพรรคในเครือข่ายของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้รับความไว้วางใจการเลือกตั้งให้เข้ามาจำนวนมากหลายครั้งจนถึงปัจจุบันความนิยมดังกล่าวทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อสิ่งที่นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีประชาชนจำนวนมากมีความเห็นว่าได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชนอยู่ซึ่งตรงกันข้ามกับการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมสายทหารเดิมทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ประสบผลสำเร็จในการครองใจประชาชนจึงทำให้ไม่สามารถจะเป็นหลักในการบริหารบ้านเมืองได้อีกต่อไปฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้การเลือกตั้งยับเยินก็เพราะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงบริหารงานแบบรัฐราชการไม่ปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจสังคมรอบด้านจึงไม่สามารถครองใจประชาชนได้อีกทั้งยิ่งอยู่นานยิ่งทำให้สถาบันกษัตริย์อ่อนแอลงไปทุกเมื่อทุกเมื่อก็เลยมีแต่พรรคเพื่อไทยที่กลายเป็นพรรคหลักที่เหลืออยู่ที่จะต่อกรกับพรรคก้าวไกลได้ส่วนการที่นักโทษชายทักษิณเด็ดขาดนั้นมีอายุมากเกิน70ปีนั้นมันเป็นข้อเท็จจริงในขณะที่การเจ็บป่วยมีแต่แพทย์และการตรวจสอบจากแพทย์เท่านั้นจึงสามารถทราบได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่และยังไม่มีใครสามารถเข้าไปดูรายละเอียดถึงกระบวนการตรวจสอบนี้ได้ประการที่ 4 การประกาศลงราชกิจจานุเบกษาครั้งนี้ชัดเจนว่านักโทษชายทักษิณไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัวแต่ได้รับพระราชทานลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปีดังที่ข้อความตอนท้ายของราชกิจจานุเบกษานั้นกล่าวไว้ว่าซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษให้นักโทษชายเด็ดขาดชายทักษิณเหลือโทษจำคุกอีก1ปีตาม กำหนดโทษตามคำพิพากษาการยอมรับสภาสารภาพสำนึกผิดได้ทำให้เป็นการสลายความเข้าใจผิดและความแตกแยกของมวลชนที่สนับสนุนนักโทษชายทักษิณมาโดยตลอดแต่การพระราชทานอภัยโทษลดโทษนั้นย่อมทำให้ประชาชนที่สนับสนุนนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้เห็นความสำคัญของพระราชอำนาจในทางพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์และสถาบันกษัตริย์ยังคงมีความสำคัญในการให้อภัยลดโทษเพื่อยุติความขัดแย้งและความแตกแยกคนในชาติได้แม้จะเป็นความขัดแย้งที่มีมานานถึง17 ปีและคำขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณน่าจะสูงกว่านั้นคือการขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อหวังในการปล่อยตัวแต่ก็ไม่ได้ปล่อยตัวให้ยังติ่งไว้โทษอีก1 ปีเก็บเอาไว้ให้ประการที่5การที่มีการพระราชทานอภัยโทษพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษนั้นได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาถึงวัตถุประสงค์ว่าเพื่อที่จะให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคมประชาชนสืบเนื่องต่อไปเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขณะนี้มีกระบวนการคุกคามบั่นทอนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยด้วยการสนับสนุนทางการเงินยุยงปลุกปั่นจากต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศมหาอำนาจที่ต้องการกดดันเพื่อทำให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงในการเลือกข้างอันจะนำไปสู่การทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสมรภูมิสงครามด้วยแล้วการสามัคคีรวมชาติบ้านเมืองอภัยเพื่อร่วมกันรับมือปัญหาชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าย่อมมีความสำคัญอย่างยิ่งดังตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นในประเทศมาแล้วในอดีตในการก่อตั้งขบวนการเสรีไทยที่สามัคคีรวมกันให้อภัยในเรื่องอดีตไม่แบ่งพวกคณะราษฎรหรือฝ่ายเจ้าเพื่อกอบกู้เอกราชไม่ประชาชนกลายเป็นประเทศที่แพ้สงครามโลกครั้งที่2ตามไปกับประเทศญี่ปุ่นและถ้าฝ่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเคยเป็นผู้เสียสละตั้งแต่อิสรภาพอวัยวะชีวิตเพื่อรักษาหลักนิติรัฐนิติธรรมตลอดจนพิทักษ์ปกป้องพระมหากษัตริย์โดยไม่เคยหวังผลตอบแทนด้วยแล้วย่อมเคารพต่อพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่ได้มีพระราชวินิจฉัยในการอภัยโทษครั้งนี้เพราะสรุปสุดท้ายคือสิ่งที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่มองภาพรวมว่าเราได้อะไรคือเราได้ราชกิจจานุเบกษาว่านักโทษเด็ดขาดทักษิณกลับมารับโทษเพราะ1เคารพในกระบวนการยุติธรรมที่ทำในนามพระปรมาภิไธย2ยอมรับผิดว่าตัวเองได้ทำผิดไปแล้วและ3มีความสำนึกในความผิดที่ตัวเองได้ทำไปซึ่งทำให้ยืนยันในความถูกต้องของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในขณะที่ฝ่ายคนเสื้อแดงที่มีความรักศรัทธาต่อคุณงามความดีของทักษิณก็จำเป็นต้องหันมายอมรับและเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเช่นกันดังนั้นการต่อสู้ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ถูกยืนยันว่าถูกต้องแล้วได้มวลชนเสื้อแดงที่หันมาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เพิ่มมากขึ้นถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าผมรู้ว่ามีการเสียชีวิตญาติพี่น้องคนเสียชีวิตย่อมเจ็บช้ำน้ำใจ รักษาใจไว้ให้ดีแปรเปลี่ยนความผิดหวังให้มาเป็นพลังมองสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นเป้าหมายสูงสุดในการเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปถามว่าผมเจ็บช้ำน้ำใจไหมผมเจ็บช้ำน้ำใจแต่ผมไม่ได้โกรธทักษิณผมเจ็บช้ำน้ำใจที่ข้าราชการตำรวจหรืออัยการหรือแม้กระทั่งศาลบางท่านที่ไม่ได้เห็นการตายของประชาชนที่ต่อสู้เพื่อให้ทักษิณกลับมาวันนี้มายอมรับผิดและสำนึกผิดตำรวจที่ฆ่าประชาชนผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในรัฐบาลชุดนั้นซึ่งอยู่เบื้องหลังการสั่งการถูกสั่งยกฟ้องหมดมีหนำซ้ำอัยการเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมอุทธรณ์ถ้าถามว่าผมเจ็บใจนะผมเจ็บใจเรื่องนี้พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมเราอย่าหันความโกรธไปที่ทักษิณเพราะทักษิณต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดความยุติธรรมที่เราต้องการคือไอ้คนที่ฆ่าเราเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่แม่งหายไปไหนหมดทำไมได้รับการยกฟ้องหมดทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับอัยการและเกิดอะไรขึ้นกับผู้พิพากษาที่พิพากษาไปอย่างนั้นนี่คือความเจ็บใจของผมท่านผู้ชมอย่าไปเจ็บใจผิดที่ผิดทางทักษิณคือตัวละครวันนี้ทักษิณสำนึกบาปรับผิดในขณะที่เสื้อแดงกำลังเรียกร้องให้ตรวจสอบการตายของเสื้อแดงผมก็เรียกร้องว่าไอ้ที่ผู้พิพากษาพิพากษาไปตลอดจนอัยการที่ไม่ยอมอุทธรณ์และตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนที่ต้องรับผิดชอบในการสั่งการครั้งนี้พวกคุณอยู่ที่ไหนกันถ้าท่านถามผมท่านผู้ชมพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยผมแค้นตรงไหนผมแค้นตรงนี้เพราะทุกอย่างที่ผมทำและพวกเราทำกันก็เพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมดำรงไว้ซึ่งในการให้ทักษิณในที่สุดแล้วถึงจะมีดีลลับยังไงก็ตามแต่ก็ต้องกลับมาแล้วสำนึกผิดยอมรับผิดทุกประการท่านผู้ชมรู้ไหมฮะเวลาเขียนคำขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเขียนคือว่าต้องยอมรับผิดหมดทุกอย่างที่ตัวเองทำไปไม่มีข้ออ้างไม่ต้องมาพูดเลยว่าเป็นเรื่องทางการเมืองข้าพเจ้าโดนกลั่นแกล้งพูดไม่ได้เพราะถ้าเมื่อเข้ามาแล้วต้องยอมรับผิดทุกประการตรงนี้ผมคิดว่าเป็นคุณูปการกับพวกเราอย่างน้อยที่สุดมันอยู่ในราชกิจจานุเบกษาตลอดชั่วนิรันดร์ไม่มีใครจะลบล้างนี้ได้หลานคุณทักษิณในอนาคตที่เจริญเติบโตต่อไปเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วคำสำนึกผิดแล้วคำรับผิดว่าได้ทำผิดมาแล้วมันจะปรากฏอยู่ในราชกิจจานุเบกษาและมันจะทำให้หลานหลานนี่รู้และหวังว่าการรับรู้นี้จะสั่งสอนพวกเขาไม่ให้เขาทำเช่นคุณตาเขาหรือคุณปู่เขาอีกต่อไปนั่นคือสิ่งที่พวกเราได้แต่สิ่งที่พวกเราควรจะเจ็บใจคือผู้ใหญ่ต่างๆที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วแม้ทั้งการกลั่นแกล้งพวกเราในคดีสนามบินทั้งนี้เป็นคดีผู้ก่อการร้ายของเสื้อแดงก็ส่งฟ้องคนเพียง7คน8คนหรือ12คนแต่คดีเราส่งฟ้อง98คนและวันนี้เราต่อสู้เพื่อเอาทักษิณกลับมารับโทษเราสำเร็จแล้วจะสำเร็จเพียงเพราะว่ามีการประนีประนอมกันระหว่างผู้มีอำนาจอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนที่พูดมาตอนต้นว่าคนที่รับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเดินเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับความคิดที่จะเอาพรรคเพื่อไทยมาชนกับพรรคก้าวไกลผมจะเรียนให้ทราบอย่างท่านผู้ชมจำคำพูดผมเอาไว้ใครก็ตามฟังรายการนี้ให้จำเอาไว้เลยเป็นความคิดที่ไร้เดียงสาตลกเพราะรัฐบาลชุดใหม่ชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมพรรคเพื่อไทยมีแค่ 41 เสียงที่เหลือเนี่ยเป็นพรรคอะไรก็ไม่รู้เป็นการตั้งรัฐบาลเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์กันคุณจะอยู่ครบ4 ปีอย่างแน่นอนที่สุดแต่คุณจะมีความฉาวโฉ่ในเรื่องการโกงการกินอย่างแน่นอนที่สุดเชื่อผมหนีไม่พ้นยังไม่ทันจะขึ้นยังไม่ทำงานถึงเดือนเลยมีการตบัดสัตว์แล้วคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพูดจาแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยพูดไปเรื่อยๆขอให้กูได้พูดพูดวันนี้อย่างพูดอีกวันหนึ่งอย่างไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยระหว่างคำพูดของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผมยกเพียงตัวอย่างให้ฟังกับคนอย่างเช่นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็โกหกไปประมาณเช่นกันไหนล่ะ20 บาทตลอดสายสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอสุริยะออกมาเล่นลิ้นนักการเมืองบอกว่าผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเอาทำอย่างอื่นก่อนนักการเมืองเมืองไทยท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังก่อนจบเรื่องนี้ในชั้นเรียนของเด็กเล็กประมาณป.3 ป.4 ครูก็ถามนักเรียนในชั้นว่าเอาถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของพวกเราในทำงานอะไรแต่ละเด็กคนก็ออกไปที่หน้าห้องรายงานพ่อผมเป็นนักสู้ไฟครับเป็นพนักงานดับเพลิงพ่อผมเป็นตำรวจครับพ่อผมเป็นนายธนาคารครับพูดหมดทุกคนยกเว้นเด็กชายเกรกนั่งอยู่มุมห้องไม่พูดเลยครูก็ถามบอกว่าเกรกคุณพ่อทำอะไรเกรกถอนหายใจเฮือกเดินไปที่หน้าชั้นบอกว่าพ่อผมเนี่ยทำงานเกบาเต้นรำเพื่อให้กับผู้ชายที่มาเที่ยวชอบอกชอบใจถ้าติดใจใครมีใครติดใจจะชวนพ่อผมออกไปร่วมเพศกันพ่อผมก็ไปเพราะได้เงินครูเนี่ยอาปากค้างพูดไม่ออกบอกให้ทุกคนหยุดทำงานต่อไปแล้วครูเดินมาถามเกรกว่าเกรกทำไมถึงเอาพ่อมาประจานเช่นนี้เกรกบอกว่าคุณครูครับจริงๆแล้วพ่อผมเป็นนักการเมืองแต่ผมอายเกินไปที่จะบอกฉันว่าพ่อผมเป็นนักการเมืองเป็นผู้ชายทำงานบาเกยังมีศักดิ์ศรีมากกว่านักการเมืองอีกครับ